สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC น้องลาทุกๆท่านทุกๆท่านเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่ 31 นะคะกลุ่มปิดของน้องหลาล่าลำละครอินตีเชียงใหม่นะคะมื้อนี้จัดกลุ่มปิดนะคะ ตอนนี้ลุงเต้นะคะ ลุงเต้ป๋าร้องบรรจงศิลป์นะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขายบัตรกันอยู่เนาะนะคะ เปลี่ยนกันขึ้นนะคะ เปลี่ยนกันขึ้นช่องนู่นช่องนี้ลุงเต้บรรจงศิลป์ป๋าร้องแดนะคะ รู้สึกว่าป๋าถาวรยังบ่มาเนาะนะคะกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจกันแต่เช้าแล้วเมื่อนี้พี่พลอยบ่ขึ้นค่ะนะคะให้ ลุงเต้ขึ้นเนาะนะคะให้ลุงเต้ขึ้นนะคะ ให้ลุงเต้ขึ้นให้ตัวกันขายบัตรเนาะ เป็นกำลังใจให้กันก็เข้าไปทักทายกันอยู่เนาะนะคะ FC นะคะ ผู้ใดเด้อยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อปีเนาะนะคะช่วยกันเด้อค่ะนะคะ ค่ะนะคะซื้อเพิ่มเติมไปเด้อในล่าลำละครแฟนเพจนะคะล่าลำละครแฟนเพจนะคะ เข้าไปบัญชีของคุณพิชิตนะคะ แล้วก็ตรงสลิปไปในล่าลำละครแฟนเพจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินเพื่อจะได้ดึงเขากลุ่มเนาะนะคะมื้อนี้เด้อฟ้าวๆกันเด้อค่ะนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็ไปฮอดกันแล้วนะคะ ไปฮอดกันแล้วเนาะเวทีก็ตั้งแล้วนะคะกำลังซ้อมกันอยู่นะคะกำลังซ้อมเครื่องเสียงนี่อย่างกันอยู่นะคะมื้อนี้เนาะนะคะช่วยกันเด้อค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้น้องลาเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องลานะคะวันนี้เป้าหมายไว้ที่ว่า1,200นะคะ แต่ว่าจะถึงบ่นอนะคะนะคะตั้งแต่เช้ามาเช้านี้ก็ขายได้หลายแล้วนะคะเอาที่นี่นะคะ จนฮอดแรงนะคะพระเจ้าก็กลัวจีเอาจนฮอดอะนะเอาจนครบมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมีพ่อฮักแม่ฮักนะคะพ่อฮักแม่ฮักน้องหลาเนาะทั่วโลกนะคะ หลายๆคนนะคะ ทั่วประเทศทั่วโลกน้ำหลายๆทั่วประเทศน้ำนะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ หลายๆคนนะคะกะจิซื้อบัตรเพิ่มกันนะคะซื้อบัตรเพิ่มกันเนาะตอนท้ายนะคะซื้อบัตรเพิ่มว่าแบบว่า ผู้ใดที่ตบท้ายว่าเสเนี่ยก็คุยกันไว้นะผู้ใดที่ตบท้ายเพิ่นก็สิร้องเบิงอยู่เด้อนะคะคอยเบิงอยู่เด้อค่ะนะคะ ค่ะนะคะ FC นะคะ FC บางคนนะคะ ถามว่าพี่พลอยไม่ได้ไปบ่พี่พลอยไม่ได้ไปนะคะ มันไกลเนาะนะคะ พี่พลอยก็บ่ได้ไปดอกนะคะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อยู่นี่นะคะเขาก็ซื้อบัตรซื้อปีไปแล้วล่ะนะคะ นะคะแล้วก็ มีกับ FC ก็ถามพี่พลอยมาเว้ากับพี่พลอยมาหลังบ้านเนาะนะคะ คุยกันเนี่ยภาษาหมู่กัน FC กันนี่แหละเนาะคุยกันหัวเราะกันสนุกสนานนะคะFC บอกว่าจิบ่ให้พี่พลอยเฮ็ดคลิปด่าอีกแล้วว่าซั่นเด้นะคะบอกว่าพี่พลอยน่ะด่า พี่พลอยบอกว่าFC บอกว่าพี่พลอยน่ะด่าบ่คือเขาว่าซั่นเด้ ด่าบ่คือเขาเราด่าบ่เจ็บแสบคือเขาดอกว่าซั่นเด้นะอย่าไปด่าอย่าเฮ็ดคลิปด่าว่าซั่นเด้นะคะ FC เว้านะคะแล้วก็หลายคนผู้หลักผู้ใหญ่บอกมาเลยนะคะพี่พลอยบ่คือนะคะอย่าไปเฮ็ดคลิปด่าแล้วมันก็เสียเขาว่ามันเสียตัวเองนะมันเสียสุขภาพตัวน้ำแล้วเสียบุคลิกภาพว่าซั่นเด้ FC เว้านะเสียบุคลิกภาพของเฮาน้ำแล้วก็เสียสุขภาพของเฮาน้ำนะคะ FC บอกนะคะนะคะแล้วพลอยก็เลยแบบว่า จังไดล่ะพลอยก็เลยหับปากกับเพิ่นไว้เนาะจ้าจ้าจ้าเจ้านะพลอยว่าสิบ่เฮ็ดแล้วว่าซี่เนาะ เขาบอกว่ามันเสียสุขภาพจิตของเฮานำแล้วก็เสียแบบ อหย่างนะบุคลิกภาพอหย่างนะของเฮาน่ะนะคะบ่คือว่าซั่นเด้นะคะพลอยนิสาบ่คือว่าซั่นเด้ <laughs> FC ว่าอย่าไปเฮ็ดคอนเทนต์แบบนั้นว่าซั่นเด้ FC บอกนะให้หยุดเลยบอกเธอสู้เขาไม่ได้หรอกว่าซั่นเด้ <laughs> FC เว้าเนาะ FC บอกว่าเธอสู้เขาได้บ่บอกเธอสู้เขาบ่ได้ดอกนะก็มาคุยกันนะห้ามเด็ดขาดว่าซั่นเด้ห้ามนะคะห้ามตอบโต้ห้ามมีหยังทั้งนั้นเขาอยากว่าให้เขาว่าไปเขาอยากด่าหยังให้เขาด่าไปเขาว่าด่าเขาแล้วก็เขาโตเขานะคะเขาก็บ่แม่นเขาดีนะคะนะคะเขาก็บ่แม่นโตเขาดีนะคะเพราะว่า FC เขาเว้ามาแล้วนะคะโตเขาก็บ่แม่นโตเขาดีนะคะเพราะว่าเขาก็สร้างเขาเหอะก็อยากเว้าจังใดกับเขาโตเขาเองก็ว่าซั่นเนาะอย่าตอบโต้ว่าซั่นเด้ FC ว่าพลอยก็เลยหัวเราะเนาะนะคะอย่าตอบโต้แล้วก็อย่ามันเสียไอ้บุคลิกภาพของเราแต่เนี่ยแล้วก็เสียความรู้สึกเสียจิตใจอีหยังเนี่ยเธอสู่เขาบ่ได้ดอกเขาว่าตีว่าเธอบ่แม่นสายด่าเขาว่าเขามีเนาะนะคะพอนิสาไม่ใช่สายด่านะคะ <laughs> เออจันเดนนะคะก็เลยบอกห้ามตอบโต้อีหยังก็ตามแต่ถ้าเขาว่ามานะคะก็อย่าตอบโต้ว่าจันเดนะจังใดโตก็สู้เขาบ่ได้ดอกเพราะว่าโตบ่ได้มาสายเขาว่าจันเดโตบ่ได้คือเขาเพราะว่าพ่อนิสาบ่คือเขาแล้วก็บ่ได้มาสายเขาอย่าตอบโต้เขาเว้าคำนี้เนาะโตก็เลยแบบว่าจ้าจ้าจ้าก็เลยเว้าคำนี้เนาะแม้กระทั่ง ยังไงอะ พระอาจารย์เพิ่นก็เตือนคือกันนะคะ เพิ่นก็เตือนเนาะบ่อยากให้เขาไม่ได้เตือนตัวดอก แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เว้ากับ FC เนาะบอกบ่อยากให้พลอยนิสาเป็นแบบนั้นก็ว่าเถอะบ่อยากให้เพิ่นก็เว้ากับ FC ก็บ่ได้กับบอกกับพลอยดอกนะคะว่าเอ๊ะพลอยนิสาคือมาเป็นแบบนั้นก็บ่อยากให้พลอยนิสาเป็นแบบนั้นตัวบอกให้แด้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ FC เขาก็มาบอกพลอยเนาะมาบอกพลอยนิสา พลอยนิสาอย่าเฮ็ดคลิปแนวนี้ว่าซั่นเด้นะคะ อย่าเฮ็ดคลิปแนวนี้ อย่าเฮ็ดคลิปด่าอย่าเฮ็ดคลิปแนวนี้นะคะ อันที่แล้วก็ให้แล้วไปเขาวัดคำนี้เนาะพลอยก็ขอบคุณเขานั่นนะเนาะบอกจ้าจ้าก็ขอบคุณเขาเนาะนะคะต่อไปนี้พลอยก็สิบ่บอก แต่ว่าก็เว้ากันแด่เที่ยวเว้ากันแด่คุยกันแด่ประมาณนี้แหละนะก็ตอบโต้กันแด่เวลาไล่ตดไล่หยังแต่เขามาที่ทางที่บ่ดีนะคะ เวลาพลอยนิสาไลฟ์สดถ้าเกิดว่ามีสายป่วนเข้ามาเนี่ยพลอยก็ต้องเว้านะคะเว้าแดประมาณนี้เนาะบ่แม่นด่านะคะเว้าแดนะคะแต่เขามาป่วน ถ้าเกิดว่าถ้าเว้าบ่ฮู้เรื่องพลอยก็เก็บไว้นะคะ หลังบ้านเอเล่ในกล่องเอเล่อยู่นั่นนะคะพลอยก็บ่ปล่อยนะคะพลอยก็เมียนคือกันนะคะประมาณนี้เนาะนะคะก็บ่มีหยังค่ะนะคะ หน้าที่ของพลอยนิสาตอนนี้นะคะ FC บอกได้ล่ะนะคะ FC บอกนะคะพลอยก็เตือนนะคะบอกว่า หน้าที่ของพลอยนิสาก็คือว่าไลฟ์สด ทำคลิป สั้นคลิปยาวอย่างประมาณนี้นะคะ ส่งพี่ยูส่ง YouTube ต่างๆเนาะนะคะไลฟ์สดนะคะ เราไลฟ์สดนะเกี่ยวกับน้องหลานะคะ เกี่ยวข่าวสารกับน้องหลาตื้อบัตรตื้อปี้ขายบัตรขายปี้กันนะคะ เวลามีกิจกรรมของน้องหลานะคะจัดกลุ่มปิดเฮาก็ช่วยกันต้องช่วยกันไล่นะคะช่วยกันไล่ขายบัตรนะคะช่วยกันนะคะ นะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะว่าเป็นอย่างเนาะ FC นะคะก็เวลา FC บอกพลอยนิสาพลอยนิสาก็เชื่อค่ะนะคะเพราะแต่บ่เชื่อนะคะ มันกับแม่นอีหลีพลอยนิสาบ่แม่นแนวนั้นนะคะแม่พลอยนิสาบ่แม่นสายด่า <laughs> พลอยเข้าใจนะคะพลอยเข้าใจนะคะพลอยบ่แม่นสายด่านะคะ แต่ว่าเว้าก็เว้าอยู่นะคะเว้าอยู่นะคะนิดๆหน่อยๆประมาณนี้เนาะนะคะนะคะพลอยนิสาก็คือว่าไลฟ์สดทำคลิปส่ง YouTube ส่งพี่ยูนะคะ แล้วก็ ขายเวลาน้องน้องหลาที่จัดกลุ่มปิดเดือนละ2เทื่อก็ตัวกันขายบัตรขายปี้ประมาณนี้เนาะนะคะ FC นะคะมื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อซื้อบัตรซื้อปี้กันเด้อค่ะนะคะ วันที่ 31 แล้วนะคะกลุ่มปิดเจอกันหน้าฮ้านเด้อค่ะนะคะ บัตร100ที่ตอนนี้เหลือลดเหลือ100แล้วค่ะนะคะลุงเต้บอกว่าตอนนี้เหลือแค่100เดียวแล้วนะคะบ่แม่น119นะคะ ตอนนี้เหลือใบละ100แล้วนะคะ100ดี100คะแนนเท่านั้นนะคะทักไปในนั้นทักไปนะคะเพจล่ารัมกรแฟนเพจเลยนะคะ ตรงสลิปไปในของคุณพิชิตนะคะ แล้วก็ตรงแบบตรงสลิปไปเข้าไปในเพจล่ารัมกรแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะดึงเขากลุ่มเนาะนะคะ ก็จะส่งสลิปมาให้โตทั้งข้อความนะคะแล้วโตก็กดเขากลุ่มร่วมกลุ่มแค่นั้นน่ะ เขาได้เลยนะคะ กดเทื่อเดียวเลยนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มล้อเลยนะคะค่ะนะคะ บัญชีของคุณพิชิตนะคะ ของคุณพิชิตมันจะมีในหนังเลยนะคะ กดเพจของล่าลำละครแฟนเพจเลยนะคะ FC ทุกคนหลาย EP มาแล้วเนาะหูดีเนาะนะคะหูกันดีเนาะเอาจังสันเดี๋ยวคืนนี้ไปเจอกันในกลุ่มเด้อค่ะนะคะ FC นะคะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ FC นะคะที่แบบมีอย่างกระเตือนกันเนาะนะคะพ้อยเตือค่ะนะคะพ้อยเตือนะคะ มันก็บ่แม่นแนวของพลอยนิสา FC ก็บอกแล้วบ่แม่นแนวของเธอแต่พลอยนิสานี่คือไลฟ์สดนะคะขายบัตรขายปี้ตัวกันกับน้องหลานะคะ แบบนี้เนาะนะคะ แบบนี้ห้ามไปยุ่งตรงนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่ามันบ่คือค่ะพลอยก็เข้าใจนะคะพลอยก็ฮู้นะคะ ว่าพลอยน่ะสู้เขาบ่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแบบ ตรงมันบ่มีพื้นฐานตรงนั้นเนาะนะคะนะคะ เขาก็บอกว่าเขาว่าอย่างไงเขาว่าไปเขาอยากด่าใครก็ให้เขาด่าไปอย่าไปยุ่งกับเขาว่าจันเดนะคะเฮ็ดเขาเว้าอย่างกับเขาโตเขาเองเพิ่นเว้าจังซี่เนาะนะคะเฮาก็เตือนเนาะนะคะ